สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับประจำวันที่ 24 กันยายนนะครับพุทธศักราช 2563 เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ SPDR ก่อนเลยครับกองทุนทองคำ SPDR นะครับ เมื่อช่วงเช้านี้ก็ได้มีการเทขายทองคำนะครับ ออกมาจำนวนประมาณ 11.09 ตันนะครับปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ 1,267 ตันนะครับก็สังเกตได้ว่ามีการซื้อเข้ามา 12 ตัน 18 ตัน แล้วก็มีขายออก 0.5 แล้วก็ขายออกเมื่อคืนอีก 11 นะครับ ภาพรวมก็ยังถืออยู่ที่ 1,267 ตันนะครับ ก็มีการซื้อที่เพิ่มขึ้นแต่ก็มีการขายแบ่งขายออกมาบ้างนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีการเทขายทองคำนะครับออกมานะครับ จนเหลือโซนอยู่สักประมาณราคา 1,860 นะครับ ลงมาต่ำสุดในรอบ 3 เดือน ก็สำหรับเหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือดอลลาร์นั้นนะแข็งตัวขึ้นนะครับ ดอลลาร์ได้แข็งตัวขึ้น เพราะว่าตัวธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ย มีออกมาแล้วว่าจะคงดอกเบี้ยในอัตราต่ำไปอีก 2 ปีนะครับ ก็ ธนาคารอื่นๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็ลดดอกเบี้ยจนหลายๆที่เนี่ยก็ดอกเบี้ยติดลบนะครับ ซึ่งถ้าเอาอเมริกาไปเทียบกับเขาเนี่ยคืออเมริกาก็ยังมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่านะครับ ก็ทำให้ค่าเงินนะครับไหลเข้ามายังอเมริกา ก็คือทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งนะครับ หลายประเทศเลยที่ใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับ ก็แล้วคราวนี้เราก็มาดูคือ ในส่วนของข้อมูล อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ราคาทองคำนะครับก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ ตรงโซนประมาณสัก 1,900 หรือ 2,000 มาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ก็ได้มีการเทขายเนื่องจาก ตัวดอลลาร์นั้นแข็งตัวนะครับ แล้วก็อเมริกาเนี่ยประกาศ PMI เดือนกันยาออกมาที่ 53.1.1 นะครับพูดผิดนะครับ ก็ทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 52.5 นะครับ แต่ออกมาดีกว่าที่เขาคิดนะครับ ก็ดีที่ดีสูงในรอบ 20 เดือนนะครับ เลยทำให้เขามองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่คิดนะครับ ก็เลยเป็นส่งผลให้ดอลลาร์แข็งแล้วก็ทองคำอ่อนลงนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนข้อมูลที่นายเจอโรมพาเวลเขาพูดนะครับ ก็คือตัวเฟดเนี่ยจะไม่ได้ใช้นโยบายใดๆในการสนับสนุนการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับ แต่ก็ยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ ในส่วนความกดดันแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขการจ้างงานนะครับ ที่เฟดเขาพิจารณาเป็นสำคัญนะครับ แต่ในส่วนของตลาดหุ้นนะเราพูดถึงตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับปิดร่วงนะครับเมื่อคืนนะปิดร่วงลงประมาณสัก500จุดเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่นะวิตกกับตัวทิศทางเศรษฐกิจของอเมริกานะครับเพราะว่าตัว PMI เนี่ย รวมภาคการผลิตและการบริโภคสหรัฐเนี่ย บางตัวเนี่ยมันดิ่งลงในรอบ2เดือนนะครับ แล้วก็มาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ของอเมริกาเนี่ย ก็ออกมาก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่โดยหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ร่วงลงหนักสุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ WTI แล้วก็ เมื่อคืนนี้นะครับปรับตัวลดลงนะครับ เนื่องมาจากตัวโควิดที่ว่าแพร่ระบาดในรอบ2แล้วนะครับ แล้วก็อีกข้อมูลที่อาจจะเป็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทองคำนะครับ ที่ผมสนใจก็คือเดี๋ยวผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งครับดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง ที่น่าสนใจที่กำลังจะมาก็วันนี้นะครับก็คือตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเปิดเผยข้อมูลนะครับที่มีข่าวว่าเขาจะอนุมัติมาตรฐานใหม่ ที่คณะกรรมการอาหารและยานะครับหรือ FDA เนี่ยกำหนดขึ้นอย่างเข้มงวดสำหรับการใช้อำนาจตามมาตรการเพื่ออนุมัติให้มีวัคซีนโควิด -19 อย่างเร่งด่วนนะครับโดยทรัมป์เนี่ย เขากล่าวว่าข้อเสนอของ FDA เนี่ยอาจเป็นแรงจูงใจทางการเมือง หนังสือ อาจมีแรงจูงใจทางการเมืองนะครับหนังสือพิมพ์วอชิงตันเนี่ยก็โพสต์รายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา FDA เนี่ยจะออกคำแนะนำเพื่อเพิ่มความโปร่งใสและความไว้วางใจนะครับ ก็อย่างตัวทรัมป์เนี่ยเขาก็ได้ตั้งคำถามที่น่าสนใจอย่างหนึ่งว่าเหตุใดทำไมต้อง ทำให้วัคซีนล่าช้าออกไปนะครับเพราะตัวทรัมป์เนี่ยเขาอยากจะให้วัคซีนออกเร็วๆเพราะว่ามันเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่เขาสามารถโปรโมทและหาเสียงได้นะครับก็คือทำ IO ตัวเองนะครับพูดง่ายๆ แล้วก็เจอโรมพาเวลเขาก็พูดอีกอย่างหนึ่งว่ากรณีที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ย เขาก็ได้แถลงประมาณว่าการเยียวยาเนี่ยผู้ได้รับผลกระทบนะครับ ว่าตัวเฟดเองเนี่ยจะต้องร่วมมือกันฟื้นฟูเศรษฐกิจสหรัฐนะครับและถึงแม้เศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะเริ่มดีขึ้นก็จริงเนี่ย แต่ตัวโควิดเนี่ยยังระบาดไปอีกนานนะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้ไอ้ตัวเลขการจ้างงานหรือ คนอเมริกาเนี่ยก็ยังคงตกงานสูงอยู่ดีนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูในส่วนปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้นะครับที่น่าสนใจ วันนี้ข้อมูลเยอะนิดนึงครับบางทีอ่านไม่ทันนะครับเยอะข้อมูลวันนี้ที่น่าสนใจก็เริ่มจาก 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ตัวเลข คนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับต้องรอดูว่าเป็นยังไงครับเกี่ยวกับโควิดที่มาใหม่แล้วก็ เรื่องอัตราของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอเมริกาครับจะสอดรับกันไหมนะครับแล้วก็ช่วงประมาณ 3 ทุ่มครับนายเจอโรมพาเวลมาพูดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่นะครับประจำเดือนสิงหาคมก็ 3 ทุ่มเช่นกันนะครับ เอาแล้วเร็วคราวนี้เรามาดูทองคำนะครับ ทองคำใน time frame day เนี่ยที่ผมบอกไปว่า ถ้ามองภาพนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็คือออกด้านข้างปรับฐานนะครับ แต่ถ้ามองภาพใหญ่แล้วเนี่ย ทองคำก็ยังไม่ได้เสียทรงมากนะครับ อาจจะมีการลงมาปรับฐานในโซนนี้ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่จะเข้าไปเล่นฝั่ง buy และ run trend เนี่ยผมมองว่าจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับโซนมาสัก1850 ถ้าเกิดราคาหลุดลงไปเนี่ย ผมคิดว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะย่อลงมาปรับตัวได้ลึกถึงประมาณสัก โซน19ไม่ใช่19ดิครับ1760เลยครับโซนประมาณเนี้ยครับอาจจะย่อได้ถึงนะครับ แต่ถ้าย่อมาถึงแล้วเนี่ย ก็ผมไม่คิดว่า คือถ้ามองเป็นการ up เนี่ยก็ เสี่ยงครับที่จะเข้าไปเล่น ผมมองว่าจุดตรงนี้1850เนี่ยถ้าจะเข้าไปเล่น stop loss ให้ไวนะครับสำหรับคนที่ run trend เพราะว่าถ้าเกิดปรับฐานเนี่ยมันยังปรับได้อีกยาวนะครับ จนถึงก่อนเลือกตั้งอเมริกาเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดราคาหลุดตรงนี้ผมมองว่าเป้าต่อไปในการลงเนี่ยก็คือนี่เลยครับในการถ้าจะลงมาปรับฐานอีกโซนหนึ่งก็คือลงมา test ประมาณสัก 1760 เลยครับ สำหรับคนกรณีที่หลุด 1850เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะตาม sell ก็ได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่า หลุดมาแล้วจะเป็นยังไงตัว dollar index นะมีการฟื้นตัวหรือมีการแข็งค่าขึ้นหรือไม่นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ dollar index ใน time frame day กันบ้างนะครับ Dollar Index Time Frame Day เห็นไหมครับเดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวลบก่อนครับ อันนี้เกะกะ อันนี้ลบทิ้งก่อนจะได้เห็นง่าย สำหรับตัว Dollar Index ใน Time Frame Day นะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้น ได้เบรกขึ้นมานะครับ เหนือโซน 93.2 แล้วนะครับ ที่ผมตีไว้เส้นแดงนะครับ เป็นจุดชี้วัดขึ้นมาแล้วก็สามารถเบรกที่ 94 ได้ โซนแนวต้านถัดไปของตัว Dollar Index เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะอยู่ของ low ที่เคยทำมาก่อนแล้วก็เด้งแล้วก็ทะลุลงมานะครับ โซนประมาณสัก 95.8 นะครับ ถ้าราคาสามารถขึ้นไปถึงเนี่ยผมมองว่าตัวทองคำเนี่ยน่าจะลงมาปรับฐานได้หลุด 1,800 หรืออาจจะถึง 1,760 ด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้เรามาดูในผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ก็ยังคงออกข้างเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนตัว 10 ปีนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบเช่นเคยนะครับ 0.96 กับ 0.49 นะครับ คราวนี้เราก็มาดู สำหรับผู้ที่จะ เดี๋ยวสรุปก่อนครับ สรุปสำหรับผู้ที่เล่นยาวนะครับ โซน 1850 เนี่ยเข้าไปรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลุดแล้วต้อง stop loss เลยนะครับ แล้วก็สามารถตาม sell ได้นะครับ แต่การตาม sell เนี่ยต้องดูแนวโน้มของ dollar index ก่อนว่าจะสามารถแข็งค่าขึ้นไหมถ้าเกิดแข็งค่าขึ้นผมคิดว่าตาม sell ได้เลย และเป้าในการ take profit ของคนที่ run ระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ารอมาปรับฐานได้ถึงโซนนี้แหละครับประมาณสัก1760 ครับ สำหรับคนที่ run trend ระยะยาวนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจบ week นี้จะจบแดงไหม หรือว่าจบ month วันที่ 30 กันยาเนี่ย ถ้าจบแดงแล้วต่ำเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ลงมาถึงแน่ๆครับ ถ้า dollar index ยังคงแข็งค่าขึ้นได้ต่อเนื่องแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูสำหรับคนที่เล่นสั้นนะครับ เล่นสั้นแบบเล่นจบวันนี้เลย เล่นสั้นจบวันนี้ผมมองว่าราคาได้หลุดกรอบตรงนี้ที่ผมตีรูปสามเหลี่ยมไว้นะครับ หลุดกรอบลงมาก็คือ ผมมองภาพ sell ก่อนนะครับภาพ sell กรณีที่เล่นในจบในวันอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าราคาสูงสุดต่ำสุดวันนี้เป็นยังไงราคาสูงสุดวันนี้ที่ราคาทองคำทำได้นะครับ อยู่ที่1868ครับเดี๋ยวผมตีก่อน โอ้โหแคบมากวันนี้สูงสุดทำได้แค่1868นะครับปึ๊บเดี๋ยวตีก่อน เอาแทนเส้นสีเดียวกันอีกเดี๋ยวแป๊บนึงครับแก้สีก่อน แก้สีให้ดูง่ายนะครับโอเคเปลี่ยนสีฟ้าเป็นสี เหลืองแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นประเส้นขนาดเล็กนิดนึงโอเค แล้วครับแล้วก็ราคาต่ำสุดที่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ1848นะครับโซนตรงนี้เลย ก็สำหรับวันนี้ในการเล่นสั้นนะครับผมมองว่า เล่นเด้งแล้วก็ sell ดีกว่าครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไงสำหรับโซนที่น่าเข้า sell นะครับผมมองว่า รอเข้า sell โซนแรกเนี่ยผมจะเข้าโซนนี้ครับประมาณสัก โซนประมาณ1875นะครับโซนนะครับ1875ถึง1880นะครับเข้า sell แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่น่าเข้า sell ก็คือตรงนี้ครับโซนประมาณเส้นตัวนี้ที่ผมตีไว้คือประมาณสัก1890ถึง1895นะครับเข้า sell แล้วก็ stop loss นะครับหาราคาหลุดขึ้นไปยืนเหนือ 1,900 นะครับ ส่วนเป้าในการ take profit เนี่ยผมมองว่า ถ้า dollar index ยังคงแข็งค่าได้ต่อเนื่องนะครับเป้าในการ take profit เนี่ยอาจจะต่ำกว่า 1850 ด้วยซ้ำนะครับ เรามาดูแนวข้างล่างเลยเป้าในการ take profit กรณีเล่น sell ก็อาจจะลงได้ถึง 1832 ครับสำหรับการเล่นจบวันนะครับ ก็ต้องรอจังหวะที่เด้งขึ้นไปแล้วก็ sell นะครับเพราะตรงนี้ติดแนวรับแล้วคราวนี้เรามาดูผู้ที่เล่นฝั่ง buy กันบ้างผู้เล่นฝั่ง buy นะครับรอราคาเข้าใกล้โซนสักประมาณ 1850 ครับ 1845 1850 นะครับเข้า buy แล้วก็ stop loss นะครับ หากราคาหลุดที่1840 ลงไปนะครับยอม stop loss 5 เหรียญนะครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy ส่วนเป้าในการ take profit เนี่ยในเมื่อ time frame ขนาดเล็กเนี่ยที่เป็นผมเล่นที่ผมดูตีวันนี้นะครับเล่นจบในวันคือ1ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมครับเส้นปะ ที่ผมตีขึ้นใหม่โอเคเห็นไหมครับเส้นปะ คือในเมื่อ trend line ของโซนที่ผ่านมาใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ควรจะ ยึดในฝั่ง sell เป็นหลักนะครับโอ้เดี๋ยวเส้นนี้มาผิดลบก่อน เนี่ยครับโอเคกรอบก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าลงมาแล้วก็เข้า buy เด้งขึ้นไปก็เข้า sell นะครับแต่ผมมองหน้า sell สำหรับการเล่นสั้นให้น้ำหนักมากกว่านะครับ ก็คือเด้งขึ้นไปแล้วเล่น sell ส่วน buy เนี่ยก็คือโซนเนี่ยครับที่น่ารับคือ1845 1850นะครับเป้าในการ take profit ฝั่ง buy จะแคบหน่อย คือ take profit ฝั่ง buy อาจจะได้แค่ high ของวันนี้คือโซนประมาณสัก1870 1875นะครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy แต่ผมไม่ค่อยเน้นครับผมเน้นรอเด้งเข้า sell ดีกว่าสำหรับระยะสั้น ต้องรอดูตัว dollar index ครับว่าจะให้น้ำหนักทางไหนเมื่อวันนี้มีปฏิทินข่าวเข้ามาช่วงทุ่มครึ่งและ3 ทุ่มนะครับ ก็ต้องรอดูว่าพาเวเป็นยังไงอัตราการจ้างงานเป็นยังไงแล้วก็เรื่องการยอดขายบ้านนะครับยอดขายบ้านใหม่ ก็สำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยสามารถปรับตัวได้กว้างแล้วก็ได้ลึกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เผื่อเงินให้พอนะครับ MM เงินในพอร์ตให้ดีนะครับคำนวณ risk reward ว่าคุ้มค่าไหมกับการวาง position นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พอร์ตฟ้าได้กำไรทุกคน ก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ